เปิดค่าเทอมโรงเรียนประจำสายฟ้า-พายุที่ประเทศอังกฤษ เรียกได้ว่าเป็นทริปอังกฤษของครอบครัวคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยากับสามีสุดหล่อน็อตวิศรุตและลูกๆสายฟ้า-พายุและน้องเกลที่คุ้มค่ามากๆ นอกจากจะได้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแล้ว ทริปนี้พ่อน็อตยังได้ไปดูสถานที่จริง ซึ่งเป็นโรงเรียนของน้องสายฟ้า-พายุในอนาคต ที่จะมาอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแล้ว ต้องบอกว่าบรรยากาศโรงเรียนนั้นดูสวยงามและน่าเรียนเป็นอย่างมาก และพ่อน็อตยังได้พาลูกๆไปวิ่งเล่นเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสร้างความคุ้นเคยกับสถานที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าเดินตามรอยเท้าคุณพ่อซึ่งเป็นนักเรียนอังกฤษกันอีกเร็วๆนี้แน่นอน แม่ชมถึงกับบอกอาการใจหายหนักมาก และได้เขียนแคปชั่นออกแนวยังไม่พร้อมกับใจแม่ว่า ขอเวลาทำใจสัก 20 ปี แต่ใดๆแฟนๆ นอกจากจะโฟกัสที่โรงเรียนของพี่สายฟ้า-พายุแล้ว ยังโฟกัสไปที่ความหล่อของพ่ออีกด้วย พอโดยพ่อน็อตนั้นหล่อเรียบโก้มากๆ และสำหรับโรงเรียนที่ได้ไปดูคือโรงเรียน Harrow School ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำชายล้วนที่ตั้งอยู่ในย่าน Harrow กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ก่อตั้งในปี คศ 1572 ภายใต้กฎบัตรที่ได้รับการอนุญาตจากควีนอลิซาเบธที่ 1 ถือเป็นโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษด้วย โดยประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 450 ปี และต้องบอกเลยว่าโรงเรียนระดับนี้ค่าเทอมต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน โดยค่าธรรมเนียมสำหรับปี 2022 นั้น ค่าเทอมอยู่ที่ 15,570 ปอนด์ หรืออยู่ราวๆ 665,292.28 บาท รวมค่าอาหาร ค่าเล่าเรียน ค่าเครื่องเขียนและค่าซักรีด โดยจะจ่ายล่วงหน้าภายในวันแรกของภาคเรียน สำหรับวิชาที่ต้องการเรียนเพิ่มเติมมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม โดยนอกจากนี้ชมพู่ยังลงภาพบรรยากาศความน่ารักมาให้ชมกันเหมือนเคย แต่ช็อตที่ทำเอาอินสตาแกรมต้องหวาน คงหนีไม่พ้นภาพเซตที่น็อตวิศรุตเดินจับมือภรรยาสาวชมพู่อารยา ซึ่งบอกได้เลยว่านานๆทีพ่อกับแม่จะหลบมุมลูกๆมาสวีทหวาน แต่ก็ทำให้แฟนๆอมยิ้มไปกับความน่ารักและความละมุนของทั้งคู่ ที่สำคัญยังถูกแซวด้วยว่าเหมือนน้องเกลกับพี่พายุตอนโตเลย